เป็นออร์แกนิกนะที่จัดการได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรียและไวรัสเขาชื่อว่ายาคาร่านะครับเป็นสารเสริมภูมิคุ้มกันพืชนะครับจะไปช่วยกระตุ้นให้ต้นไม้เนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองขึ้นมานะครับเดี๋ยวดูด้านหลังคุณหนึ่งนะการที่ปล่อยให้ต้นไม้เนี่ยทรงพุ่มมันหนาแน่นแบบนี้ใช้ยาคาร่าไปบอกเลยว่าก็แก้ไขเรื่องโรคพืชไม่หายนะครับถึงจะจัดการได้ทั้งเชื้อราแบคทีเรียไวรัสแต่ตรงเนี้ยมันไปกระตุ้นพืชครับเพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันขึ้นมาและนี่นะครับคือต้นไม้นะครับที่เจอทั้งโรคและแมลงหนาแน่นนะฮะก็ต้องมีการจัดการนะครับตัดแต่งกิ่งก้านใบทรงพุ่มที่หนาแน่นให้โปร่งเคลียร์วัชพืชใต้ต้นแล้วก็ทำให้เป็นที่นะครับสะอาดสะอ้านนะครับรวมไปถึงเติมดินใหม่ใส่อินทรีย์วัตถุในดินนะครับให้ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักตามด้วยปุ๋ยธาตุหลักธาตุรองเสริมนะครับรดน้ำสม่ำเสมอหลังจากนั้นนะครับปล่อยเป็นหน้าที่ของยาคาร่าได้เลยไม่ว่าจะเป็นใบจุดใบด่างนะครับใบชมพูใบติดใบหงิกใบงอนะครับแคงเกอร์แอนแทรกโนสการใช้งานนะครับเริ่มตั้งแต่ 10 ซีซีตามระยะของโรคได้เลยใช้เป็นประจำทุก 7 วันหรือทุก 15 วันเท่านั้นนะครับ